สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวยนะ มาอยู่คือกันนำกันอีกคือเก่าครับ เพิ่งจะ มาลงให้เช่นเดิมครับ อาจจะมา3 ทุ่ม 4 ทุ่มช่วงนี้แหละครับผมก็กว่าจะได้ลงกับบางที่ก็ เกือบ5 ทุ่มบางที่ท่านผู้ชมอาจจะนอนแหละครับผมเนาะแต่มัน ก็วางช่วงนี้แหละครับ คือว่ามาก่อนนี่ก็บ่ได้เนาะ เฮาช่วงนั้นเฮาก็ยุ่งอยู่ครับบ่ทันมีเวลาลงให้ครับ ก็ยังชื่นชมหรือว่าชื่นชอบกันอยู่ก็อย่าลืมรอกันนำเด้อครับผม มาสายแน่เนาะ ถ้าเกิดมาตอนเช้านี่พูดแล้วครับ ถ้าบ่ได้อัดก็ยาวบางทีก็ยาวไป ครับ ก็เลยพยายามมาลงให้กลางคืนนี่แหละครับ อาจจะมาดึกด้วยนะครับผมก็ให้รอกันด้วยนะครับผมนะ ก็มาคือเก่าครับ เป็นยังไงกันบ้าง มา พูดถึงฮานอยกันสักนิดหนึ่งครับสำหรับแฟนคลับฮานอย แฟนคลับฮานอยหรือว่าจะเป็น FC ฮานอย โอ้กว่าจะนึกออกได้นะ มาให้ลงให้คือเก่าแล้วครับ กับแนวทางนะครับผมแนวทางตัวเลข อีกทางช่องทางหนึ่งกะ ผมอาจจะกระเซาะกระเซิงไปหน่อยครับผมมา ก่อนอื่นก็วันนี้ก็ นะ มีความสุขเนาะ ถ้าหวยเข่าขอบอกเลยว่าโอเคครับผมนะชีวิตเราก็โอเคครับ มีความสุขยิ้มหวานนะครับผม ถ้า มันหลุดก็ ต้องให้กำลังใจกันนะครับผม บ่อยากให้คอมเมนต์ที่อ่านแล้ว เขารู้สึกแย่เขาก็บ่อยาก เพราะว่า เขาก็บ่รู้นะว่าหวยมันจะออกตัวใด ประมาณนี้ครับเขาก็บ่ฮู้นะครับ ว่าหวยมันจะออกตัวใดเนาะ ไม่มีใครรู้ มันเป็นแนวทางแล้วก็คำนวณจากตัวเลข บางที่ก็เสียดาย นะ ยังรักกันอยู่หรือเปล่าก็จัดไปครับถ้ามักกันก็จัดไปอยู่กับแนวทางอยู่กับ ช่อง Tomนิต พารวยกันต่อไปครับ คนอาจจะหายไปเยอะหรือว่าเป็นเพราะเหตุใดนะ หรือว่าอาจจะเป็นพี่คำพูดเราอาจจะฟังดูแล้วอาจจะ ไม่ชอบเราก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผม เหมาะสำหรับคนที่รักกันจริงๆนะ แฟนคลับกันจริงๆ แต่ก็เดี๋ยวนี้หวยคนแม่นๆกันหลายนะครับผมนะ คนแม่นๆกันหลาย เข้ากับหลาย บางช่อง การดูเขาเยอะมากเลยนะ อ่านใช่ไหมครับผมการดูเขายังเยอะเลย แต่ก็เข้าบ้างหลุดบ้างคือกันกับทั้งช่อง Tomนิตก็คือกัน แต่ถ้าเกิดคนจะดังนะทำไงมันก็ดังนะ แต่ถ้าเกิดคนจะไม่ดังนะทำไงมันก็ไม่ดังนะครับผมนะ เพราะฉะนั้น ขอความเมตตานะครับผมนะฝากแชร์ให้ทั้งช่องน้ำกันแล้วกันนะครับผมนะถือว่าการให้ก็คือดีแล้วเนาะเป็นบุญเป็นท่านไปนะครับผม เรา ให้แล้วเรามาอัปเดตอันกุฏิให้เบิ่งอีกตอนสุดท้ายด้วยครับตอนจบแต่ตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นของการรับเหมาของช่างแล้วก็เหลือเฮาไปทำเองก็คือมีทาสีแล้วก็เดินไฟ แล้วก็เก็บบริเวณรอบนอกก็คือว่าขยะอะไรประมาณนั้นแหละครับผมเนาะเฮาก็จะได้มาอัปเดตให้ฟัง ผู้ใดที่ทำบุญทำทานมากอะขอบคุณมากๆเลยครับผม มันอยู่ที่ คุณทำคุณก็ได้นะบุญนะคุณทำคุณก็ได้บุญเองนะครับผมนะมา ฟังผลฮานอยกันจักหน่อยครับฮานอยออก วันนี้ฮานอยออก พิเศษออก454เข้า3ตัวก็แจ๋วแล้วเนาะมันบ่เข้า3ตัวครับ เข้าตัวแดงครับ ตัวเน้นแล้วก็เข้า2ตัวเลยนะครับล่างออก04เข้าบนล่างเข้าแล้วก็หยุดพ่อเราได้พูดไว้เสมอครับใครไม่หยุดโลภมากลาภหายนะ มา ฮานอยปกติออก422ล่างออก41ครับโอเคครับคนละทางครับไม่เจอกันเลยครับผมนะหลุดไปครับ ส่วน VIP ออก962ล่างออก81ครับโอเคครับไม่เจอกันเลยครับผม ขอควรระวังให้หยุดก็เป็นแบบนี้แหละครับเขาแล้วก็หยุดครับมีตังได้ตังก็ดีกว่าเสียตังนะครับผมโลภมากลาภหายนะ ท่านผู้ชมนะ ถ้าผู้ใดอยากติดตามลาหุ้นกะ คนละคลิปด้วยครับผมนะถ้าเขาลาหุ้นแล้วก็พ่อครับวันนี้เรามีหมานเรามีโชคดีด้วยนะครับเราเข้าหวยลาวด้วยนะ มาครับผมฮานอยครับพรุ่งนี้ครับฮานอยประจำงวดวันที่8วันอังคารมื้ออื่นครับวันอังคาร สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่0ครับ สายวิ่งสายลูดฟันธงไปที่0ครับ ลูด0วิ่ง0จัดไปครับผม ตัวแดงครับตัวเน้น03 07 03 07 ตัวเน้นครับ 0 จับคู่ครับ 01 08 ทวนอีกครั้งครับ 03 07 01 08 รูด0วิ่ง0ฟันธงไปที่0เนาะสายรูดเนาะ เขาวันนี้เขาทั้งสายรูดแล้วก็สายเจาะเข้าพิเศษบนล่างเนาะแต่ไผมันโชคดีก็ อย่าลืมไปทำบุญครับผมนะทำบุญนี่คือไม่ได้ให้ใครหรอกให้ตัวเองทั้งนั้นเลยครับผมนะ ทำบุญทำทาน หรือว่า ผู้ใดที่สนับสนุนทั้งช่องไว้ที่คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจที่สนับสนุนทางช่องไว้สำหรับ การทำบุญก็ดีแล้วเนาะให้อาหารแมวเนาะครับผมเนาะก็มีอย่างนี้เขาซื้อ อันถุงใหญ่ไว้เลยครับผมนะกระสอบใหญ่ไว้ ขอบคุณหลายๆที่ทำบุญด้วยกันแล้วก็ท่านผู้ชมก็ได้บุญอยู่แล้วเนาะ ถ้าบ่ได้สนับสนุนทางช่องก็สร้างกุฏิร่วมสร้างกุฏินำกันก็ได้เด้อครับผมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเซตให้เบิ่งครับมาต่อกันเลยครับผมกับ ตัวเด่นครับเด่นมี2ตัว0กับ1ครับ1จับคู่ครับ13 17 18ครับ ทวนครับ13 17 18ครับโอเคครับเนาะตัวเด่นเฮา0กับ1มา ต่อกันเลยครับไปลุ้นกันอีกยาวๆครับผมนะ ตัวกันครับ83 87 73ครับ ทวนครับผม83 87 73ครับ ยา เป็นอย่างกัน โอเคเนาะกับสายเจาะ สายเจาะ10ตัวครับ สายรูดก็วัดใจตัวเดียวเนาะคุณท่านผู้ชมเลือกเอาครับผมนะมันอยู่ที่ดวงที่บุญ บางคนอาจจะว่า พอซื้อไม่เข้า พอเข้าไม่ได้ซื้อเฮาก็ รู้สึกว่าสายเจาะเฮาก็รู้แค่ครั้งเดียวนะที่อาจจะยาวๆมานะครับผมนะ เป็นเพราะหรือว่าอาจจะบ่ชอบทางเลขทางช่องก็ได้เนาะ อยากให้กำลังใจกันโดยที่บ่ต้องคอมเมนต์ที่มันรู้สึกไม่ดีนะครับผมนะ เราก็เข้าใจนะครับถ้าเลขหลุดเราก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับผม มา จับ3ตัวครับ303 603 703 803โอเคครับผมมาทวนอีกสักครั้งหนึ่ง303 603 703 803นะไปฟันธงไปที่03นะ กะกำลังใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมฝากกดแชร์ให้ทางช่องถือว่าเป็นบุญเป็นทานกันแล้วกันครับสำหรับมื้อนี้กะ ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงครับ